สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้พบกันอีกแล้วกับช่องกินแซ่บกินนัว มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำมักถั่วดินเนาะพี่น้อง เฮาสิมาเฮ็ดมาเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำถั่วดินนำกันเลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ได้เมนูข้าวปุ้นเด้อสิเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำถั่วดินเฮาเฮ็ดน้ำมันถั่วดินแบบบ่ต้องใส่อัน กะทิเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเลย ว่าส่วนประกอบมันมีหยังแหน่ ส่วนประกอบเฮาก็สิมี ถั่วดินเนาะหลักๆเลยเฮาสิบ่ได้ใส่กะทิมีถั่วดิน แล้วก็หัวข่า ใบบักกูด อันนี้หอมหอมบัวแดง หมักพริกเนาะพี่น้องแล้วแต่เด้อผู้ใดมักเผ็ดมักบ่เผ็ดก็ ตามใจ อันนี้เป็นกระเทียม ตัวนี้เป็นน้ำตาล แป้งนัวแล้วก็เกลือ แล้วก็มีปลานิลเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมักตีนไก่หรือว่ามักลูกชิ้นมักหยังก็เอาลงตามใจเลย แต่ว่าเฮาบ่มักเฮาก็เอาเอาส่ำนี้ เฮาค้างหม้อฟดแล้ว ไปไปลงนำกันเลยพี่น้อง นี่ หม้อเฮาก็ฟดเรียบร้อยแล้วหม้อเฮา ก่อนอื่นเฮาก็เอาเครื่องปรุงลงก่อนเนาะพี่น้องเนาะมีเกลือ ลงไปเลย แป้งนัว น้ำตาล แล้วก็เป็นเครื่องหอมของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเครื่องหอมเทลงไปเลย มักเผ็ดมักเค็มมักจางนัวหวานแล้วแต่ ตามรสชาติ แต่ละคนมักเนาะพี่น้อง แต่ละคนมักบ่คือกัน เฮาก็สิรอหม้อฟด แล้วเฮาจะสิเอาปลานิลลง หม้อเฮาฟดเรียบร้อยแล้วเฮาก็เอาปลาลงเลยเนาะพี่น้อง ตวมค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิรอปลาสุกแล้วเฮาจั่งสิตำ ใส่กับถั่วดิน ในระหว่างที่รอปลาสุกเฮาก็สิตำถั่วดินก่อนเนาะพี่น้องเด้ถั่วดิน เฮาก็สิตำถั่วดินท่า เฮ็ดน้ำถั่วดินง่ายๆบ่ต้องใส่อิหยังหลาย มีแต่ต้มเครื่องหอมแล้วก็ต้มปลาสุกตำถั่วดินแล้วเอาปลามาตำใส่กับถั่วดินแล้วก็ไปคั่ว แล้วก็มาโตนลงน้ำต้มที่เราต้มไว้หั้น รสชาติก็แล้วแต่ผู้ใดมัก บางคนก็สิมักสิอั่นเผ็ดหน่อยหนึ่งหวานหน่อยหนึ่ง ตามใจ ปลาเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเด้อปลาเราก็สิใส่เลย ก่อนอื่นเราก็สิตำบักพริกให้มันมุนซะก่อนเด้อ เราจะเอาปลาลงตามหลังเพราะว่าย้านบักพริกมันบ่แหลกเนาะพี่น้องเนาะหลังจากแหลกเรียบร้อยแล้วเราก็เอาปลาใส่นะพี่น้องเนาะ นี่ปลาเราก็เอาแต่ซีนมันเราก็ขยี้ขยี้เพื่อว่ามันสิมีก้างน้อยแถวๆนี้มันสิออกไปนำเนาะ เราก็กวดเอาแต่เนื้อ มีก้างแถวนี้ โคลา โคลามาหยัง โคลา โคลามาหยังลูก นั่งลงนั่งลงนั่งลงโคลา โคลามาหยังลูก โคลานั่งลงนะลูก หลังจากนั้นเราก็สิตำนวดเนื้อปลาให้เข้ากันเออ ตำให้ละเอียดเลย ละเอียดแล้วเอาไปคั่วเลยบัดนี้ เราก็สิมาคั่วเนาะพี่น้องคั่วให้มันโฟดให้มันหอมแล้วเราจั่งเอาไปโตนลงน้ำต้มเราเด้อ ง่ายๆเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นน้ำถั่วดิน ก็คล้ายๆกับข้าวปุ้นน้ำป่นหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้อั่นจี่บักพริกหรือว่าเราบ่ได้จี่กระเทียมหัวผักบัว ถ้าเป็นข้าวปุ้นน้ำป่นแล้วเราสิจี่เราสิหมกให้มันหอมแบบแบบป่นปลาแบบนี้แต่ว่าน้ำข้าวปุ้นถั่วดินเรา เราสิต้มใส่กันเลย ต้มแล้วเราก็มาตำนวดใส่กันหมักพริก เนื้อปลาแล้วเราก็สิมาคั่วใส่น้ำต้มเรานี่แหละ เราบ่ได้ใส่กะทิบางคนก็สิมักน้ำมันแล้วก็ สิเจียวน้ำมันก่อนหน่อยหนึ่งแล้วจั่งใส่น้ำต้มก็ได้เด้อ แล้วแต่ผู้มัก หลังจากเราคั่วแล้วเราก็สิมา เทลงเนาะพี่น้องเนาะ อืม เป็นอันเรียบร้อย แล้วเราก็สิซิมซิมรสชาติบัดนี้ อืม น้ำตาลจักหน้อย น้ำตาลจักครึ่ง ครึ่งจองหรือว่าครึ่งทัพพี ไปเลย อืมพอดีกลมกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย อืมสุดยอดสุดยอด
สำเร็จแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อกินข้าวปุ้นแซ่บๆแซ่บๆ